นี่พี่น้องดอกหนึ่งเออดอกสี่เนี่ยอึบปาดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงมึงคักบ่ปาดที่โตมีสองดอกที่พี่น้องติดกันเนี่ยนะมาจะพามามึงใกล้ๆกันนี่ล่ะนี่น้องกับอ้ายเพิ่นอยู่น้ำกันแต่ว่าจะเอาได้ว่าตอนละดอกนี่คักแน่คักแน่งามอีหลีอันนี้ก็ถือว่างามเด้นี่พี่น้องเพราะว่าพี่เน็กเพิ่นหลายเนาะแน่เฮ้ยคักมึงดอกนี่ก็นะโอ้ยอันนี้เอาได้อยู่พี่น้องปาดที่โทที่ถังกระมังซักผ้าคักแท้เฮ้ยเอาหัวหน้าออกก่อนพี่น้องเจ้าของเพิ่นเอามาหยาดเพิ่นนี่เฮ้ยคักขนาดเลยสองดอกสวยๆเออ เฒ่า แล้วเฒ่าแล้วเออมึงอันนี้ละแต่ว่าอันนี้บ่เอาดอกนี่เฒ่าแล้วว่าอันนี้นุ่มๆอยู่ตัวนี้
Und was ist das da? Ist noch ein Junge.
เออ
Kannst auch den stehen lassen, ist mir egal.
นะอันนี้บ่เอาดีเซวินนิกนัวดีเซอกับอันนั้นล่ะคนสวยๆนั่นเอาอยู่อันนี้ก็ว่างามปานใดดอกพี่น้องโอ้ยเอ้าได้ตัดไปแล้วเนาะเห็นไหมมึงดอกนี่บัดนี้พี่น้องโอ้ยเอาเอาเอากล้องไข่ <laughs> บิดหลังงางบิดหลังงางมามึงดอกนี่บัดนี้พี่น้องอันนี้บ่เอาดอกดอกนี่เอาอยู่นี่มันต้องแบบนี้นี่เฮ้ยงามงามมึงสิสวยๆงามงามแบบนี้เอาเด้อ
Hast du deinen Zuschauern gesagt, warum du den Bändel hast, den gelben?
<laughs> ว่าแม่สัฟละวันเฮ้ยงามบ่พี่น้องสวยงามดอกหนึ่งพี่น้องเฮ้ยน่ะนี่นี่ดอกหนึ่งแต่ว่าบ่เอานะคะเนาะนุ่มๆอยู่พี่มาเอาดอกพี่บัดนี้ <laughs> เอาดอกนี้ ดอกนี้เอาได้ปะเอาอะไรก็เอา เอาบ่ได้ก็บ่เอา ไม่เป็นไร นี่ ดอกนี้เอาได้พี่น้อง มึงเนี่ยจอยจิลากเพิ่นขึ้นมาให้มึงเอ้ยงามหาใกล้ๆรถนี่แหละพี่มีแต่คนเฒ่าพี่น้อง ปวดขาเพราะไงก็ปวดขาพูดชแม็กเซนได้ซ้ำใดก็เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้องมือนี้รั่วๆมือนี้รั่วๆเลย เอาแต่หนุ่มๆนะคะ แก่ๆไม่เอาค่ะ วันนี้จะเอาเห็ดสวยๆ เมื่อวานนี้เห็ดมันไม่สวย เห็ดมีแต่เท่าๆเอาพี่เน็กออกก่อนโอ้ยพี่เน็กนี่หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นนะบ่มีสเนเกะของยายจ้อยนี่สเนเกะหลายหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่พี่เน็กยายจ้อยหาบ่ฟ้าวหรอกมันยายจ้อยได้ส่ำใดก็เอาเห็ดพิษบัดนี้นี่พี่น้องเห็ดพิษแดงงามงามเห็ดพิษนี่นี่มันงามซะมันแต่กินแซ่บ <laughs> กินได้เที่ยเดียวเนาะค่ะเนาะเมื่อเมืองบัดนี่แม่นนี่หยังบัดนี่คือมันยาวมันใหญ่อาดลาดจังซี่ <laughs> มูเจ้าเห็นบ่พี่น้อง
Ey, und der ist jung.
มึงเนี่ยป้าอุ้ยปาดที่โถผู้ใดดอกหนึ่งป้าป้าแม่นบ่ตา
Das war
<laughs> มึงเนี่ยใหญ่อาดลาด
Siehst du?
โอ้บ่แม่นติยาวอาดลาดเลยพี่น้องยาวอาดลาดเอา
Weiß nicht.
เอา
Glaub nicht.
ว่าแม่นติฮะว่าแม่นก็ว่าเป็นหยังคือคักคือแหน่ติมันจะเอาได้บ่มึงก่อยสิโลกให้มึงบื้อเฮ้ยขาไปพี่น้องดอกเดียว
Doch, nicht schneiden, Bild machen.
เอาแม่น
Ich will Foto machen.
โฟตัวนัวดอกเดียวขายาวๆพี่น้อง ขามัน <laughs> คืบกลัวๆอืมมึง <laughs> เอาใส่หูเลย <laughs> งามค่ะงามค่ะโซ่ฟรีป่ะ อืมเออ <laughs> โอ้ยมือนี่ไหมสวยๆเลยมือนี่เมื่อวานข่อยมานี่เด้อไม่แต่เถ่าๆมือนี่มาได้นุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ยคักคัก เอาเจ้าทินเพิ่นออกกัน สวยงามค่ะสวยงามยังงามคักบัดนี้พี่น้องเลย ปาดงามมากเลย พวกเลือกเลยกุกบวก ขวา
Und das ist ein Grund, warum du nichts abschneiden
โอ้ยค่ะ
Und steckt zu viel im Boden und dann geht der Pilz kaputt.
อันแต่ก็ว่าเว้นชนายเด่นว่ามันชิมเมนคมนิกเมีย
Dann schimmelt, schimmelt und dann geht der unten drunter der, der Pilz kaputt. Das ist ja nur die Frucht. Der Pilz ist im Boden.
อืมพี่น้องป้าดดอกนี่งามคักงามเนี่ย สวยงามเลยนี่สองดอกอยู่ติดกัน นี่ สองดอกสวยๆอยู่ติดกัน อืม
Es gibt eine Suppe.
อืม คักบ่พี่น้อง <laughs> สวยงามมากเอาได้บ่ ไม่เอาได้อยู่ตัวนี้ว่าเถ่าว่าเถ่า นี่อ่าน การสหัสเลย มึงสิลกให้มึง พาด โซ่เลย ฟุดมัน <laughs> พี่น้อง มามึงขาเห็ด <laughs> กุกเด้อมา ปื้อ ติดตัวพี่น้องเบิ่งเบิ่ง มูเจ้าอยู่ว่าจังไดเห็นบ่ ขาเห็ดเลยพี่น้อง ยายจอยที่ไหนยายจอยว่ามันเถายายจอยว่าสิบ่เอา แบบนี้ต้องเอาสิคะ ไม่เอาไม่ได้แบบนี้ ฮะ
Muss mit meinen vier Pilzen hast du zweimal essen.
เอ้ย มึงพี่น้อง ยายจอยว่าสิบ่เอาเพิ่นพะนะ โอ้ยคักคัก ขาบักงาม สวยงามมาก ดอกหนึ่งพี่น้อง เอ้ยดอกนี้ก็บ่งามหรอกแต่ว่าเป็นทางนุ่ม บ่งามแต่ว่านุ่ม คือเพิ่นบ่เละ แต่ว่าพี่เนกกิน นี่กันเอาได้บ่ ห่วย ห่วยเอาได้อยู่เอาได้อยู่ เอาได้อยู่พี่น้องเอาได้อยู่ ยายจอยสิพาไปเมือง กลุ่มเห็ดหน้าแหล่พี่น้องเอ้ยออกเป็นปลาเลยเห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าซ้ำไหมวันเขาเอิ้นเห็ดหน้าซ้ำเนาะ มาหลายคักหลายเนี่ย กันเอากลุ่มเดียวได้เต็มตาเลยเห็ดหน้าแหล่มองเนี่ย กันเอาดิเนี่ย จังสี่ละจังซุปแซ่บพี่น้อง อันนุ่มๆย่ามเขาไปซุปมันมันหวานโพด กันนุ่มๆเนาะสุปอันนี้เฮาอันอบเหมือนอบมันแห้งๆซะแล้วบัดนี้เอาไปซุปเอาไปลาบพี่น้องว่าเมืองกลุ่มหมู่เฮ็ดนาแหล่มึงแน่พี่น้องจ๋า เนี่ยออกเต็มเลยเฮ็ดนาแหล่มึงแน่มึงแน่เฟีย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 มึงแน่หลายคักหลายแน่เฟียเฟียพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาแหล่พี่น้องกุ้มเฮ็ดนาแหล่เฮ้ยมึงแน่เป็นพืชเป็นพืชเอ้ยหลายไข่หลายกาดเออพี่จะเฮ็ดนาแหล่เลยพี่น้องออกเป็นดงนี่แบบดงเฮ็ดนาแหล่นี่เฟียเฟียเอ้ยเห็นบ่คักขนาดเอ้ยนี่เฮ็ดนาแหล่พี่น้องพี่เป็นป่าเลยป่า <laughs> ตรงไหนดงเฮ็ดนาแหล่คักๆนี่นี่พี่น้องมึงเจ้าสิว่าไดเปียนี่กันเอาเนาะกันยายจ้อยเอานี่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเอ้ยอืมคลิปเฮ็ดนาแหล่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มึงเนี่ยหลายหายหลายขาดเปียเป็นสั้นเป็นหลืบอยู่พี่พี่น้องหลายหายเฮ็ดนาแหล่ค่ะเฮ็ดนาแหล่หลายอีหลีพี่น้องเอาบ่ได้นี่เอาไม่ได้ค่ะเอาไม่ได้อืมคนกายดอกนี่พี่น้องเอาได้บ่โอ้ยเอาได้แล้วเว้ยงามงามอืมอืมเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นเจาะหูไว้ให้งามงามเลยพี่น้องแกนขู่หลูเลย